สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกระเป๋ากันนะคะ พกอะไรในกระเป๋าออกข้างนอกในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกระเป๋าแบบเราถือออกนอกบ้านนะคะ ชั้นแรกก็คือเราจะพกนี่เลยค่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ 78% นะคะ อันนี้เราไปทำสายใส่ เพราะว่าจริงๆจะไม่ได้เอาใส่ในกระเป๋าเท่าไหร่นะคะ ก็จะห้อยสะพายก็คือเอาไว้ฉีดเลยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเดินซื้อของหรืออะไรเงี้ยค่ะ จะฉีดตลอดเวลาเลย แบบนี้คือมันเติมได้นะคะ มันสามารถเติมเข้าไปข้างในได้ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นทิชชู่ค่ะ ทิชชู่นะคะ Fisherman Friend นะคะ ยาอม เอาไว้แบบให้มันสดชื่นใต้แมสเนาะ แล้วก็มี hand cream นะคะ เราล้างมือบ่อยเราก็ต้องใช้นิดนึง แล้วก็กระดาษเปียกค่ะ อันนี้คือขาดไม่ได้เลยค่ะช่วงนี้ เป็นของยังชีพจริงๆ แล้วชั้นถัดไปนะคะ ก็จะเป็น power bank ค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกแบบใช้เวลานานเท่าไหร่ เราก็จะใช้เป็น power bank แค่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ เพราะว่ามันเบา มันพกง่ายนะคะ ไว้ใช้ชาร์จแค่ครั้งเดียวค่ะ มือถือค่ะ แป้งเอาไว้ทัชอัพระหว่างวันนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้แหละค่ะ พกไปอย่างนั้นแหละ <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะเป็น ซองใส่ น้ำหอมค่ะ ไว้ฉีดข้างนอก hand cream อีกอันค่ะ ของ L'Occitane นะคะ ลิปค่ะ แล้วก็ลิปอีกของ MAC นะคะ หมดแล้วค่ะในถุงนี้ ตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้ก็คือขาดไม่ได้ในช่วงนี้คือ AirPods ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คือ เราจะไม่เอาโทรศัพท์สัมผัสกับหน้าเรา เราก็ใช้ AirPods ไปก่อนนะคะ แล้วก็มีกล้องค่ะ DJI Pocket นะคะ เอาไว้เผื่อเราอยากถ่ายนู่นถ่ายนี่ค่ะ มันพกง่ายสะดวกดีค่ะ มีแว่นนะคะ เป็นแว่นกรองแสงกันฝุ่นค่ะ ช่วงนี้ใส่แมสไม่พอต้องใส่แว่นด้วยนะคะ กันฝุ่นกันละอองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แมสสำรองค่ะ มีสายชาร์จ นี่ค่ะ เป็นกระเป๋าสายชาร์จ มี card holder ค่ะ กุญแจรถ หมดแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่เราพกในกระเป๋าช่วงนี้นะคะ ในช่วงที่ออกไปไหนไม่นานนะคะ ก็คือไปแค่ซื้อของหรือว่าไปซื้อของจำเป็นนะคะ ในช่วงนี้ ของยังชีพจะเยอะหน่อยก็คือแบบแมสกระดาษเปียกสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบพวกนี้คือจะขาดไม่ได้เลย ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ